สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันเนี่ยค่ะที่ช่วงล่างดีๆ มาเอาอัลติสคันนี้ไปเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้เป็น New Altis นะคะ 1.8 GR Sport ได้สีขาวชุดแต่งจัดเต็มเอาไปแล้วหล่อเลยนะพี่นะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะ ติดต่อสอบถามเซลแอร์ได้เลย 064-662-2996 นะคะ ราคายังไม่เคาะมานะ เลขไมล์เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวสม่ำเสมอกันทั้งคันนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมชัด ไม่มีลักยิ้มเลย นะคะถัดลงมามีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสีดำสภาพสวยๆเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light หล่อๆ แล้วไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวนะพี่จ๋า ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว 1 คู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานนะคะ กระจังหน้ามีลักษณะแบบ piano black แบบนี้เลย พี่คันนี้ถือว่าเอาไปแล้วไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วสวยเลยนะคะ มาค่ะมาดูที่ตัวล้อคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงา สภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋า ได้เป็นขอบ 17 นะคะสำหรับตัวซุ้มล้ออยู่ในสภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำกับตัดกับสีตัวรถ ไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่กระจกมองข้างนะพี่นะ อันนี้เป็นกระจกมองข้างเปิดพับปรับไฟฟ้านะพี่นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างยังสวยขนาดนี้เลยพี่ขาคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วรอบคันพรบภาษีต่อให้เรียบร้อย มีเล่มพร้อมจัดพร้อมโอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อหาแอร์ได้เลยนะคะ มือเปิดเป็น สีโครเมียมแบบนี้เลยตัดกับตัวรถนะคะ มาดูด้านในกันเลยค่ะ คันนี้เป็นแรกเข้านะคะพี่สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดแดงแบบนี้เลยพี่คะสวยๆเลยนะ แล้วคอนโซลด้านหน้าได้กว้างๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะพี่ๆชอบอัลติสห้ามพลาดเลย หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไข ไม่เคยขยับสักจุดเลยจ้ะพี่จ๋าเดิมๆโครงสร้างเกรด A เลย แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ มาค่ะ มาดูที่ด้านหลังคันนี้กันเลยที่ด้านหลังเนี่ยคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้า อยู่ในสภาพสวยๆ ตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่น ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะ แล้วมีที่พักแขนด้วยแบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่แก้วใส่ขวดน้ำได้ 2 ขวดเลยนะ มาค่ะ มาดูที่ด้านท้ายคันนี้กันเลย เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายคันนี้กันเลยนะคะ มาดูดิว่าได้อะไรบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายโอ้โหพี่ นะคะ สภาพผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยๆนะคะ ไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนเลย พร้อมใช้งานเลยพี่ๆคะหนูมีจุดมีตัวพ่วงแบตด้วยนะโคมเพิ่มอันนี้คือสภาพแรกเข้านะพี่ ต้องกราบขออภัยถ้ายังไม่ได้เอาอะไรออกนะคะสำหรับยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือครบคันเลยพร้อมใช้งานเลยนะพี่คะ มาหัวน็อตต่างๆสำหรับฝากระโปรงนะพี่ เดิมแท้ไม่แกะไม่ขายเลยที่ดูได้เลยนะคะผ้าฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าสักหลาดอะพี่ ยังอยู่ในสภาพสวยแบบนี้เลยนะมาค่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อเลย ได้อะไรมาบ้างนะคะออปชั่นมีอะไรบ้าง นะคะสำหรับภายในได้เป็นสวยๆแบบนี้เลยอย่างที่แอดแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ แล้วเพดานไม่มียันไม่มีเจิมนะคะอยู่ในสภาพเนียนๆคันนี้กระจกมองข้างมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้วยนะคะ BSM นั่นเองนะพี่จ๋ามือเปิดได้เป็นระบบ Smart Keyless นะคะมาสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่แค่ 90,000 เท่านั้นเลยพี่ๆสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยแล้วเบาะคนขับได้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับเสาบีด้านคนขับนะพี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่มีขยับเลยพี่ดูสภาพสิแผ่นมอกสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยนะคะมาค่ะดูตัวโครงสร้างดีกว่าตัวโครงสร้างนะคะเดิมแท้โรงงานแน่นอนเม็ดดอทเม็ดอาร์ชัดๆไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลยนะคะ พี่ๆคันนี้นะหนูยังไม่ได้ทราบราคาเลยแต่มาถ่ายให้พี่ๆชมก่อนถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8 GR Sport นะคะ ไม่อยู่แค่ประมาณ 95,000 พี่ ราคายังไม่เคาะนะเป็นรถปี 21 เราได้เกียร์ออโต้ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเซลล์แอร์ได้เลยนะ 064-662-2996 ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะหรือแอดเข้าบ้านเขียวนะ ได้ด้วยเบอร์นี้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะขอบคุณครับ